วัดดังสวยอลังการจังหวัดสระแก้วการันตีความปังด้วยดารานักร้องตัวท็อปของเมืองไทยเขามามูกันที่นี่วัดแม่ย่าซอมจังหวัดสระแก้วเดินเข้ามาจะเห็นองค์พระพิฆเนศสีทองใหญ่ที่สุดในโลกภายในวัดมีพญานาคราช
เก้า กับ ภา
มีพระอุปคุตและที่สำคัญคือนิยมมาขอพรได้ทุกเรื่องใครที่ติดขัดขัดสนมีปัญหาเรื่องคดีความขายที่ไม่ได้แนะนำให้มาไหว้แม่ย่าซอมใครที่อยากขอความสำเร็จในหน้าที่การงานแนะนำไหว้เทพทันใจที่นี่ยังมีพระราหูองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย
ครับ หรือ และ
ใครมาที่วัดแห่งนี้จะต้องตะลึงกับความสวยงามวิจิตรศิลป์ของวัดเป็นอย่างแน่นอนช่วงที่เรามาทางวัดมีการปรับปรุงบูรณะเพิ่มเติมกันอีกด้วย
และ
แต่สามารถเข้ามาเที่ยวมาชมกันได้มากราบไหว้กันได้ที่วัดแม่ย่าซอมจังหวัดสระแก้วกันนะทุกคน
ตาม
สาธุ